สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาสาขาวิชาสังคมศึกษาคณะครุศาสตร์ชั้นปีที่ 1 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน เทศบาลตำบลอากาศอำนวย จังหวัดสกลนครค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราได้มาทำการสำรวจลงพื้นที่ แล้วก็สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นมาของชุมชนบ้านอากาศ และความเป็นมาของภูมิปัญญาท้องถิ่นประเพณีไหลเรือไฟค่ะ
วันนี้นะคะ พวกเราได้รับเกียรติจากคุณลุงวีรพงษ์แง้มสุราชค่ะ ที่จะเป็นผู้ให้ข้อมูล ให้สัมภาษณ์เราในวันนี้นะคะ ค่ะ
ถามสิ
ก่อนอื่นนะคะ อยากให้คุณลุงเล่าเกี่ยวกับประวัติของบ้านอากาศ แบบชื่อบ้านอากาศแบบนี้ค่ะ จนเปลี่ยนมาเป็นอากาศอะไรแบบนี้ค่ะคร่าวๆก็ได้ค่ะ
เอาย่อๆเนาะ
ค่ะ
ย่อๆประวัติบ้านอากาศ จะพูดเป็นเว้าเป็นภาษาโยย
ได้ค่ะภาษาโยยเลย
ประวัติบ้านอากาศนี่สมัยแต่ก่อนนี่ชื่อบ้านม่วงริมยาม บ้านม่วงหิมยามเอิ้นตามภาษาโยยนี่ เพราะว่าโยกย้ายถิ่นฐานมาจาก ฝั่งลาวมาจากบ้านห้อมเท้าโฮเซ มาเลาะมากับมาย้ายมามาตั้งถิ่นฐานอยู่บ้านม่วงหิมยาม จนมาเปลี่ยนจาก บ้านม่วงหิมยามมาเป็น เมืองอากาศ เมืองอากาศนี่ บ่แม่น ผู้ปกครองเมืองเขตสกลนครนี่เพิ่นตั้งให้เป็นเมืองอากาศ จน มาขึ้นอยู่มณฑลอุดรแล้วก็ย้ายจากมณฑลอุดรไปนครพนม กลับมาบัดนี้มาขึ้นเป็น มายุบจากเมืองอากาศ เมืองอากาศเป็นอำเภออากาศ เป็นตำบลอากาศ มาปี 2506จึงได้มาเป็นกิ่งอำเภออากาศ
อ๋อ
อากาศอำนวย 2506
เรา
เป็นกิ่งอำเภออากาศ บัด 2508 นี่ แต่งตั้งเป็นอำเภออากาศอำนวย
แล้วอันที่เป็นบ้านม่วงริมยามคุณลุงเล่าเกี่ยวกับชื่อมันสัก
บ้านม่วงหิมยาม สมัยตะกี้นั่นประวัติของบ้านม่วงหิมยามก็คือ ย้ายถิ่นฐานมาจากฝั่งลาวมันมาจากบ้านของทาวโฮเซข้ามมาอยู่ฝั่งไทยนี่ สมัยแต่ก่อนมัน100กว่าปีมาแล้วเนาะ ย้ายมาจนมาอยู่ในหิมน้ำหิมห้วย หิมลำน้ำยามนี่นะ ประวัติของมันนะ
อืม
น้ำยามตะกี้มันเป็นห้วยน้อยๆห้วยเล็กๆมันละมีต้นม่วงต้นหยังอยู่แล้วเห็นว่ามันอุดมสมบูรณ์มีลานมี
อ๋อ
ป่ามีหม่องทำมาหากินมีที่ปลูกผักปลูก หญ้าทำมาหากินวิถีชีวิตแต่ละมื้อ
อ๋อค่ะ
แล้วก็พากันปักหลักปักฐานอยู่นี่ บ้านม่วงรู้สึกว่าจะย้ายจาก ทางที่ว่าการอำเภอนั่นลงมาอยู่พี่แต่ก่อนสิอยู่หิมยามอีหลี
อ๋อ
ก็เลยมาติดลงมาตามริมยามเนาะมา มันสิอยู่ห่างไกลน้ำบ่ได้คนสมัยตะกี้มันสิ อาศัยน้ำยาม เป็นน้ำใช้น้ำกิน น้ำกินสมัยตะกี้ก็ขุดในหิมฝั่งน้ำยามนั่นแหละยามหน้าแล้งนี่น้ำมันลด
อืม
แต่ยามหน้าฝนก็กินน้ำฝนกิน สมัยตะกี้มันบ่มียาบ่มียาฆ่าวัชพืชยานั่นเฮาสิกิน ตามไร่ตามนาก็ ขุดสร้างขุดบ่อกิน
อืม
น้ำนะ
ค่ะ แล้วอันประเพณีไหลเรือไฟของเราเด้คะ
ประเพณีไหลเรือไฟของเฮานี่ คือความเชื่อถือแต่กี้นั่น เดือน10เดือน10เดือน10เพ็งนี่คือว่าขึ้น15ค่ำเดือน10นี่ก็ เพิ่นสิมีบุญข้าวสาก ข้าวสาก ข้าวประดับดิน บาดนี้ก็ ช่วงนั้นน้ำมันสิลดลง เพราะตาม แต่ประเพณีที่ความเชื่อถือแต่กี้นี่ เดือน3เดือน3นี่ข้าวขึ้นเล้า ขึ้นจากไร่จากนาก็สู่ขวัญข้าวสู่ขวัญงัวสู่ขวัญควาย เลี้ยงปู่ตา ความเชื่อถือแต่กี้ บัดนี้เดือน4เดือน3เดือน4ก็เป็นบุญข้าวจี่ บุญพระเวสสันดร เดือน5เดือน6บัดนี้มาเลี้ยงปู่ตาลงนาอีกบัดนี้ ลงนาลงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจนเข้าพรรษาเรียบร้อยแล้วก็เฮาก็ว่างจากงานจากการ พอบุญข้าวสากบุญประดับดินเข้าประดับดินก็ เป็น15ค่ำเดือน10ก็ มาเฮ็ดบุญแข่งเรือไหลเรือไฟบาดนี้สมัยแต่กี้เนี่ยเอาเรือหาปลามาแข่งกัน เพราะว่าช่วงนั้นมันสิว่างเนาะ หลังจากเบื่อท่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเพราะว่าช่วงนั้นมันสิข้าวเขียวพอดี ว่างก็ มา กลางเว็นนี่ก็สิมีการแข่งเรือแข่งเรือหาปลานี่แหละ
อืม
แต่บ่มีรางวัลหยังดอก มีก็แค่เหล้า เป็นเหล้า ขวดนี่แหละเหล้าเป็นขวดนี่แหละ
ค่ะ
มีรางวัลเหล้า บ่มีเป็นเงินเพราะว่าสมัยแต่ก่อนนี่เงินนี่มันสิหายาก เหล้าก็ขวดละ6 บาทสมัยแต่กี้นะ มันบ่ได้แพง มีเหล้าภาษีเหล้าภาษีก็คือเหล้าที่เขาขายตามร้านนี่ก็มีเหล้ากันก็ชาวบ้านก็เฮ็ดขึ้นมาเอง แต่ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็บ่ให้เฮ็ด ก็เลยมาใช้เหล้าภาษีเหล้า ที่มีภาษีที่เสียภาษี การไหลเรือไฟนี่นะหลังจากกลางเว็นนั่นแข่งเรือแล้วกลางคืนมาบัดนี้ มื้อ15ค่ำมื้อนั้นแหละ คนก็ต่างไปวัดไปวาข้าวต้มขนมก็หลายบาดนี้ มาบัดนี้ก็กลางคืนมาก็ไหลเรือไฟแหละเฮ็ดเรือไฟมาไหล ไหลคือไปส่งผีเงือกผีงูผีที่ขึ้นมาตามน้ำเดือนหก มาตามขึ้นมาตามน้ำแก่งน้ำเพียงนี่แหละ ฮอดยามนั้นก็ ฮอดยามเดือน10ไหลเรือไฟก็ ไหลเรือไฟนี่คือลงไปส่งผีเงือกผีงูไปตามลำน้ำเพื่อนสู่แม่น้ำโขงคือเก่า ก็เลยนี่แหละคือประวัติการไหลเรือไฟ
เรือไฟบ้านเฮากะผู้ชายขึ้นเบิดเนาะแม่นบ่
ครับเรือซ้ายอันผู้ชายนี่สิขึ้นเรือไฟเพราะว่า ผีเงือกผีงูผีพญานาคนี่เพื่อนบ่มักผู้หญิงเพื่อนสิมักแต่ผู้ชาย ก็ยังมีผู้ชายนี่สิไปเต้นอยู่ ในเรือไฟนำผู้หนึ่งจ้อนผ้ากระเตี่ยว นุ่งผ้าเตี่ยว แบบว่าเกือบ สมัยแต่กี้มันก็เป็นโป้แล้วเนาะมันสมัยแต่กี้นั้น ก็ตามประเพณีที่เพิ่นเล่ามานี่ก็ดี
สมัยนี้แบบมันมีบั้งไฟแบบเยอะๆเนี่ยค่ะมีพลุแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นแบบไหน
สมัยก่อนนี่ มันก็ประยุกต์ขึ้นมาเรื่อยๆก็มีบั้งไฟที่ชาวบ้านเฮ็ดขึ้นมาเอง
อ๋อ
ครับมันก็บ่มีหลากหลายคือตามสมัยคุมื้อนี้ เดี๋ยวนี้มันเป็นการแข่งขันหรือว่าตาม ที่มันความเจริญมันรุ่งเรืองขึ้นมาก็เลยหามาเฮ็ดมาจุดมา พลุนี่ก็ ซุม พ่อใหญ่ซุมตานี่แหละที่เป็นคนนำมาแต่กี้นั่นสมัยก่อนตาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะ ก็ยามฮอดยามไหลเรือไฟก็ ขึ้นมาบ้านก็เลยซื้อพลุมาจาก กรุงเทพพู้นแหละ มาแล้วมาจุด ให้บ้านเราเห็นแล้วก็เฮ็ดมาแต่ละปีแต่ละปีนี่ก็เฮ็ดมาสืบทอดมา จน มาอยู่นี่ก็50กว่าปีแล้ว
อืม
ตาก็เฒ่าแล้วจน60กว่าแล้ว นั่นน่ะคือมีการจุดพลุจุดตะไลคือคุมื้อนี้ สมัยก่อนนี่สิมีก้านจู้ก้านจู้คือในเรือไฟนี่ก็ จุดก้านจู้นั่นน่ะก้านจู้นี่คือว่าเอาน้ำมันยางมาแล้วเอาผ้าไปซุบแล้วก็มาพัน เฮ็ดเป็นคบเพลิงหั้นนะ ที่มาไต้จุดไหลไปตามนั่นคืออันนั้นคือการไหลเรือไฟอันนี้ จุดไฟแจ้งๆแล้วจั่งไหล ไปตามลำน้ำ
ค่ะ
เรือนี่ลักษณะคือกันเบิดเลยบ่
ครับสิคาดคือกันลักษณะคือกันกับเรือไฟนี่แต่ว่าทั้งพื้นมันนี่ เพื่อสิเอาต้นกล้วย ต้นกล้วยมันสิลอยน้ำได้เนาะ มันสิสามารถลอยน้ำได้สามารถ ถ่วงน้ำหนักอันนี้ได้แต่มาระยะหลังๆนี่ก็มี เดี๋ยวนี้มีถังแดงมีพลาสติกมีอันนั้นเกิดขึ้นมาก็เลย ประยุกต์ใส่ขึ้นมา
ค่ะ
คนก็หลากหลายกว่าแต่เก่าสมัยก่อนนี่ไหลเรือไฟนี่ คนประมาณ10คนประมาณนั้นแหละ10กว่าคนเดี๋ยวนี้มัน30
โอ้
40แล้วเพราะว่า ต้องเฮ็ดแพใหญ่ๆไหลตามประเพณีตามที่สมัย ประยุกต์ขึ้นมานี่นะ
ท่องเที่ยวนะคะ
ครับ
เออ
แล้วสมัยแต่กี้เพิ่นก็เฮ็ดเรือไฟเป็นคุ้มวัดคือสมัยนี้แม่นบ่
ครับเป็นคุ้มวัดคือกัน เพราะว่า ที่แรกนั่น ที่แรกน่ะวัดอุดมรัตนารามเป็นวัดป่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเรือไฟ มาระยะหลังๆนี่ก็เลยช่วยกันเฮ็ดให้มันหลากหลายคนก็ให้ความสนใจมาเบิ่งมาแยงมาเบิ่งหั้นนะ เพราะว่ามันเป็นบุญประเพณีแข่งเรืออากาศนี่มันก็ คือว่าเกิดก่อนนครพนมอีกตั้งหลายปีนี่นครพนมนี่ มาปี2530นี่เดะจั่งได้มาเฮ็ด30กว่านี่จั่งได้มาเฮ็ดเรือไฟที่ไหล อยู่ในแม่น้ำโขงนะ ช่างก็เอาไปจากอำเภออากาศอำนวยนี่แหละไปเฮ็ด
อืม
เป็นต้นแบบไปเฮ็ดแล้วบัดนี้ก็ดังขึ้นมาเลยก็ญ้อนว่าการท่องเที่ยวเขาให้การสนับสนุน
อืมค่ะ
ทางเรานี่เอาตามประเพณีเอา มาประยุกต์ขึ้นมาก็ช่วงนี้ก็เทศบาลก็ให้ เงินอุดหนุนเนาะแต่ละคุ้มวัดแต่ละคุ้มวัดก็เฮ็ดยิ่งใหญ่ขึ้นไปแหน่จักหน่อย
ค่ะ
แต่คือในจังหวัดนี่ก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดกับเทศบาลก็ เงินเขาเจ้าหลายเขาเจ้าก็เฮ็ดใหญ่ขึ้นไปเด็กก็ตาม ฐานะที่เฮ็ดมานี่แหละคือว่า
อ๋อค่ะ ก็มื้อนี้ก็ขอบคุณคุณลุงหลายๆนะคะที่มาให้ความรู้พวกหนูแบบโอ้ดีใจมากค่ะ
ครับ
ค่ะตอบ
เกือบบ่โชคบ่ดีแล้วมื้อนี้
เหรอคะ
คือว่าน่ะมามื้ออื่นวันเสาร์
อืม อ๋อ
วันเสาร์นี่ลุงสิบ่อยู่วันเสาร์ลุงหยุดเพราะว่าอาทิตย์
วันเสาร์นี้เพิ่นเปิดบ่คะปกติ
เปิดอยู่เปิดเสาร์อาทิตย์เปิด
อืมค่ะ
ฝาก
แต่
สักหน่อยไหมครับฝาก
ลุงนี่สิเฮ็ดงานอยู่ประจำหั้นนะ มีวันหยุดวันเดียว คือน้องผู้นั้นก็ เลาก็หยุดแค่วันพุธ
อ๋อ
วันเสาร์อาทิตย์เลาก็ได้มาเฮ็ดงานคือเก่า คือว่าเปลี่ยนกันหยุดหั้นนะเกิดมีผู้มาเบิ่งมาศึกษาก็ สามารถสิเข้าชมได้
ค่ะคุณลุงอยากฝากอะไรกับคนผู้
คนที่สนใจครับฝากให้มาดูมาเยี่ยมชมได้ครับ
ครับก็ ส่วนมากก็ กับ แทบว่าฝากอยู่ทุกนั่นดอก เพราะว่า ตามแต่ ลงมาอยู่นี่ก็มีนักศึกษาต่างหลายสาขา
อืม
ต่างจังหวัดก็มา ทั้งกรุงเทพผมก็มีมาครับทั้งภาคกลางก็มีก็มาศึกษานี่ ครับก็เว้าต่อๆกันฝากต่อๆกันไปเรื่อยๆว่า มาสืบประวัติไทยโย้ยรายการไหลเรือไฟ การย้ายถิ่นฐานหรือว่า งานบุญวันไทยโย้ยก็มีช่วงนี้นะ
อืม
ประเพณี สู่ขวัญข้าวสู่ขวัญงัวขวัญควายนี่ก็เป็นเดือน3ไหลเรือไฟเดือน10แค่นั้น
ค่ะ เพื่อนๆไปเยี่ยมชมกันเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พาสิไปเที่ยวหลายเฮือน
อูอูอู อู
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
เจ้าบ่ให้คอยกะบ่นี้
เจ้าบ่ให้คอยกะบ่ดี
เอาของเลงมาตีอยู่นี่
เอาของเลงมาตีอยู่นี่
ตีไกลๆอยู่หน้าคันใด
ตีไกลๆอยู่หน้าขันใด
ตีลงไปเฮาตีลงไป
ตีลงไปเฮาตีลงไป
อูหูอูละหูอูหูอู
โอ้โหโอ้ก็โหโอ้โหโอ้
แม่เฒ่าเอ้ยเอ้ยแม่เฒ่า
แม่เฒ่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่เฒ่า
ขอกินเหล้าน้ำเจ้าสักอู
ขอกินเหล้าน้ำเจ้าจักโอ
ขอเหล้าเด็ดน้ำเจ้าสักทู
ขอเหล้าเด็ดน้ำเจ้าจักโอ
ขอเหล้าโทน้ำเจ้าสักถ้วย
ขอเหล้าโทน้ำเจ้าจักถ้วย
หวานช่วยช่วยต้วยปากหลานสาย
หวานช่วยช่วยกล้วยฝากหลานชาย
ตากมาใหญ่หลานสายให้ทั่ว
ตากมาหลายหลานชายให้ทั่ว
เจ้าบ่ให้คอยกะบ่นี้
เจ้าบ่ให้คอยกะบ่นี้
ตายเป็นผีสินำมาเป็นพวก
ตายเป็นผีสินำมาเป็นพวก
คันตายเป็นปวกสิไปกัดเครือภู
ตายเป็นปวกสิไปกัดเครือภู
คันตายเป็นหนูสิไปกัดเครือหูก
ตายเป็นหนูสิไปกัดเครือหู
คันตายเป็นลูกสิไปจองกินนม
ตายเป็นลูกสิไปจองกินนม
อูหูอูละหูอูหูอู
โอ้โอละโหโอโหโอ
เจ้าท่านแล้วหลานแก้วสิให้พร
เอาให้แล้วหลานแก้วสิให้พร
เลี้ยงควายดอนให้เป็นโตเขาคำ
เลี้ยงควายดอนให้เป็นโตเขาคำ
ท่านเลี้ยงควายดำให้เป็นโตเขาแก้ว
เลี้ยงควายดำให้เป็นโตเขาแก้ว
ท่านเลี้ยงใหญ่แล้วก็ขาดไทยไถนา
ถ้าเลี้ยงใหญ่แล้วก็ขาดไทยไถนา
เด้อพ่อใหญ่เอ้ยเด้อแม่ใหญ่เอ้ย
เด้อพ่อใหญ่เอ้ยและเด้อแม่ใหญ่เอ้ย
อูหูอูละหูอูหูอู
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
หลานขอลาลาไปเฮือนใหม
หลานขอลาลาไปเฮือนใหม่
ไปเฮือนกะเกาเฮาหัวติดกัน
เฮือนไกลๆก็ห้าวหัวติดกัน
คันไปบ่ทันละตะเวนละขึ้นก่อน
คันไปบ่ทันกะตะเว้นขึ้นก่อน
ลาไปก่อนลาไปก่อนเด้อ
ลาไปก่อนลาไปก่อนเด้อ
ลาก่อนเด้อลาเด้อลาเด้อ
ลาก่อนเด้อดาเลอลาเด้อ